ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำการย้ายต้นไม้นะคะ ไม้ประดับตรงนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ เดี๋ยวเราติดตามกันเลยว่ามีวิธีการยังไงบ้างค่ะ อุ้ยพอ วันนี้เรา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กันนะคะ โอ้ยกูบี้กำลังจะปลูก ต้นตำลึง ซึ่งเขาเก็บเม็ดมาเองเลย เป็นลูกสีแดงๆ ส่วนแม่ก็จะปลูกต้นนี้ค่ะ
แน่นอน
ไหนครับ โอ้ จริงด้วย อืม ส่วนแม่ก็จะปลูกต้นนี้ ซึ่งใครรู้ว่ามันคือต้นอะไรก็ช่วยบอกทีนะคะ สวยมาก แต่จะปลูกใส่กระถางทรงสูงแบบนี้ สวยงาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะอะไรบ้าง อันนี้เราใส่ดินไปแล้วส่วนหนึ่ง นะคะ ใส่ดินไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยขุยมะพร้าว ใส่ขุยมะพร้าวลงไป เพื่อช่วยในการอุ้มน้ำด้วยนะคะ จึ๊บ โอ้ใช้เยอะมากเลยเพราะว่ากระถางเขาพื้นที่เยอะ เดี๋ยวเราจะเพาะ อ้าว ไปไหนแล้ว ดอกไอ้นี่ด้วย ดอกบัวตอง เราไปได้เม็ดมา สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ดินต่อไปนะคะ ให้เต็ม เอ้ย ยังไม่ต้องเต็ม ใช่ เราต้องเอา ในนี้ ถอดจากวิธีการ เราก็ถอดออกจากถุงเขา ปึ๊บ เฮ้ กดลงไป แล้วเราก็ เติมดินนะคะ รอบๆให้เต็ม เดี๋ยวข้างบนเราก็เอาหินโรย เรามีหิน หินโรยๆเอาได้ ข้างบนเหรอ สวยงาม เพราะว่าแกงเที่ยอร่อยนะ
ฉัน ค่ะ
โอเค สวย
ฉันนึกว่าให้ลีน่า
สวยงาม แหมเสร็จแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยววันนี้เราปลูกต่อ ไหนของกูวี่ปลูกอะไร แหมสวยงาม แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตก อันนี้เขาว่ามันจะแตกเหมือนเหมือนหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ต้นเขาก็คล้ายๆเนาะ สวย สวยมาก เสร็จแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวนี้เราจะมาย้ายอันนี้ต่อบางทีเราได้กระถางมาแล้วก็ลองด้วย อาจจะเป็นอิฐ เอาอิฐนะคะ วางรูแล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่ ช่วยเรื่องระบายน้ำ แล้วก็ดินใส่ อุ้ย โอ้ย แต่นี้เขาลด จริงๆเราต้องลดน้ำไม่ต้อง ฉ่ำมาก ว้าบ โอ้โห พอใส่ไหมเนี่ย
ช่วยไหม
ช่วยก็ดี ยาย อ่ะ ใส่เข้าไป ไม่ได้กะขนาดกระถาง อ่ะ
สูงไปแล้ว
สูงไปละ ยาย ทำไงดีอะ
เอาพวกเอาเสียมมาแทง
เราต้องมี
อ่ะเสียมไปไหน
มืออาชีพ
นู่น
ไหนไหน
อืม เสียมขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารดน้ำมันก็น่าจะยุบอยู่นะ
อืม อ่ะ เสียมขึ้นไป รดน้ำก็
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาหินโปะนี่ เรามีหินนี่
ว้าว
เอาหินนี่หรือหินกรวดดี หินกรวดสวยกว่าไหม
ขวดมันจะไหลไปหมดนะ
โอ้ย
เอาหินนี้ก็ได้ เอาหินใหญ่
ที่มันต้องลงไปอีกหน่อยนั่นน่ะ
ประดับตกแต่ง
ที่ไม่เทใส่ตรงกระบะนั้น
อืม หินอันนี้เขาเรียกหินกรวดแบบหินเบอร์เบอร์สามนะคะ เขาจะขายเป็นถุงถุงละห้าสิบบาท มีตามร้านขายต้นไม้ทั่วไป
เด็ดไม่เต็มเลยแตงกวา
เดี๋ยวอันนี้เราต้องกะปริมาณกระถาง เราเมื่อกี้เราลืมมอง นี้เราเลยทำใหม่ค่ะ ให้มันพอดี ให้เดี๋ยวเราล้างกระถางให้สะอาด นี่เราก็หินลงได้แล้วค่ะ
เอาเป๋ไปทางนู้นแล้ว
ปั๊บ
เอียงไปทางนู้นแล้วน่ะ
เออ
เอาหินใส่ข้างนู้นดิ
อืม ประมาณนี้ จริงๆถ้ามีแบบมอสปูข้างล่างก็จะสวยนะคะ แต่เราไม่มี
รู้ป่ะมันเอียงแล้วรู้ป่ะ
อืมโอเคเรียบร้อย
มันเอียงไปทางนู้นแล้ว
เดี๋ยวล้างให้สวย อ่ะ ได้แล้วสองอย่าง พอหนึ่งค่ะของวันนี้ ต้นนี้
คือต้นไม่รู้นะครับ
<laughs> ยังไม่รู้จักชื่อ แต่ต้นนี้เรารู้ว่าเขาฮิตกัน เราก็จะมาปลูก เอาย้ายมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเติมดิน
อืมใส่ตรงนี้ ยายจะ
อันนี้เราเติมขุยมะพร้าวลงไป
เดี๋ยวยายจะดันมัน
เรียบร้อย
ให้มันตรงตรงไหม ตรงหน่อยนะ
ไม่มีเก้าอี้
ต้องทำมันต้องทำตอนเนี้ยเดี๋ยวพอมันออกนั่นแล้วมันจะไม่
เติมเข้าไป
ยกแขน
จบ อ่า วันนี้เราก็ปิดคลิปด้วยการปลูกต้นไม้ประดับสวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะมี
เอ๊ะได้แล้ว
มีสอนการปลูกต้นไม้อีกนะคะ แล้วเดี๋ยวตามไปดูคลิปหน้ากันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแกนออร์แกนิกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ